ช่องสเครีผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เรื่องสยองวิญญาณหลอนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ขอเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาแบ่งปัน กับเพื่อนๆที่ชอบอ่านเรื่องหลอนเรื่องนี้เป็นกระทู้แรก ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราเป็นคนภาคอีสานเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในภาคอีสาน หลังเรียนจบเราก็ได้งานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการโรงเรียนนี้มีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่อยู่หลังโรงเรียนหอพักมีสองชั้น เราได้ห้องชั้นล่างห้องที่สองหลังห้องเรามีบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่ต้นไม้ขึ้นรกมากวัชพืชปกคลุมบริเวณบ้านและร้านขายของชำก็อยู่ไกลมากต้องปั่นจักรยานยืมจากพี่ที่หอไปซื้อของที่ซอย 3 เราชอบปั่นจักรยานไปซื้อของเวลา 20.00 21.00 เป็นประจำวันแรกที่ปั่นไปซอย 19 ก็เจอสุนัขไล่กัดและเห่าอย่างดุร้ายวันต่อมาเปลี่ยนไปซอย 18 ก็ไม่ต่างกันเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเราลองปั่นจักรยานไปซอย 17 ในขณะที่ปั่นก็คิดว่าจะเป็นเหมือนสองซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัวบรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นที่ดูรกร้าง มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลังทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะรู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัยจากนั้น เราก็ปั่นจักรยานผ่านซอยนี้เป็นประจำ วันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามันเสียง MSN ดังขึ้น เพื่อนเราทักมาบอกให้เปิดกล้องคุยกันเราก็เลยหยุดเล่นเกม และเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นเย็นมากแล้ว เราเปิดไฟในห้องไว้แต่ไฟตรงอื่น ยังไม่ได้เปิด เรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะหันหน้าไปที่บานเกล็ดข้างหลังเป็นเตียงเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่5-7 คนเพื่อนถามว่าอยู่กับใครเราบอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดูคุยกันได้สักพักเราบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไมเพื่อนบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาว และกางเกงสีเทาอยู่ในห้องเรา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูดจนเพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน เราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เช้าวันต่อมาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความอยากรู้เลยถามป้า และเอารูปให้ป้าดูป้าดูสักพักก็ส่งให้คนในร้านดูทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนภาคอีสาน มาทำงานก่อสร้างในจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับแฟนของเธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย 17 แต่แฟนเธอเจ้าชู้ไม่ค่อยกลับมาหาเธอจนวันหนึ่งเธอบอกแฟนว่าท้องแต่แฟนของเธอกลับบอกให้เธอไปทำแท้งเมื่อเธอไม่ยอมแฟนของเธอก็ทิ้งเธอไป เธอจึงคิดสั้นและผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้นหลอกหลอนคนในละแวกนั้น จนคนในซอยทยอยย้ายออกไป หลังจากนั้นไม่นานวันหยุดยาวครูที่หอกลับบ้านกันหมดเหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่ประมาณ5 โมงเย็นเราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำปังปังปังดังมาก มันดังมาจากห้องเราเองเราตกใจมาก แต่ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปขณะที่เรานอนอยู่ได้ยินเสียงคนเดินในห้องเดินไปมาเราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อคืนหนึ่งเราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้บอกหวย ด้วยเข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้พูดออกมาด้วยความโมโหแล้วหลับไป คืนนั้นเราฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียงแล้ว ได้ยินเสียงกรอกแกรกที่บานเกล็ดประตูหลังห้องเห็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมากกำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความตกใจคิดว่าเป็นโจรเราจึงหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น ได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วเสียงก็หายไปสักพักเห็นเป็นเงาดำๆรูปร่าง ผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่า อยากได้หวย ไม่ใช่หรอ เราตอบว่า ใช่ เธอจึงให้หวยมาสองตัวพอตื่นเช้ามาเราโทรให้น้องซื้อหวย ให้แต่วันหวยออกปรากฏว่าถูกน้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้หลังจากนั้น เราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้านขนาดมีวันหยุดยาว เรายังไม่กลับพอไปทำงาน พี่ที่โรงเรียนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำคล้ำหน้าหมองจังโดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้งช่วงนั้น เราไม่สบายย้อยมาก เป็นเป็นหายหายวันหนึ่งเราอยากกลับบ้านขึ้นมาเราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้านพี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม ที่จะกลับพอดีพรุ่งนี้ไปพร้อมกันเราก็ตอบตกลงเพราะมีเพื่อนกลับ เมื่อถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจังหน้าดูคล้ำมากเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัดตื่นเช้ามายายพาไปวัดเป็นวัดป่า เป็นที่นับถือของคนในพื้นที่พอเดินเข้าไปในศาลาพระพูดว่าโยมพาใครมาด้วยเราหันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใครพระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วยเราลองเชิงเพราะว่าที่ตามมาเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิงท่านตอบว่าเป็นผู้หญิงเราถามว่า ตามมาจากไหนท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงานเราถามว่า ต้องการอะไรท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้เราคิดสักพักแล้วพูดว่าอยากได้อะไรก็จะให้ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราถามว่ามีทางแก้ไหมท่านบอกว่า มีแต่ต้องทำภายใน3 วันไม่งั้นตาย ต้องรดน้ำมนต์7วัด ภายในวันเดียว และต้องทำภายใน3 วันนี้เท่านั้นเขาถึงจะไม่มากวนอีก เรากลับบ้านตากับยายพาไปรดน้ำมนต์7วัดหลังจากนั้น มาเราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย
เชอรี่ผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ